สวัสดีค่ะ Moi ดิฉันได้ชื่อกระดาษมานะคะ ไปเลือกตั้งนะคะ ที่ฟินแลนด์สี่ปีครั้งหนึ่งนะคะ เลือกตั้ง เพราะว่าตอนแรกเขาก็จะเลือกตั้งช่วงเดือนเอ่อมีนานะคะ เมนาเมสเมนาเมนาเมษาเลือนดิฉันจำไม่ได้ แต่เลื่อนโควิดนะคะ เลื่อนออกมาเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็มีกระดาษอย่างนี้นะคะ เลือกตั้งฟินแลนด์ก็อันนี้ก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ ไปโชว์ในเมืองนะคะ ดิฉันก็ชื่อ ดิฉันมาสี่ปีครั้งหนึ่ง ดิฉันชอบเลือกตั้งมากเลยค่ะ อยากให้แบบในเมืองที่อาศัยอยู่สะอาดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งหนึ่งคะแนนก็มีค่าของคนคนที่เคยเลือกตั้งนะคะหนึ่งคะแนนก็มีค่ามากมายนะคะ ดิฉันก็ชื่อนี่นะคะชื่อมาสี่ปีครั้งหนึ่งเลือกตั้งที่ฟินแลนด์นะคะ ทุกทุกสี่ปีนะคะ ดิฉันก็ไปเลือกกับแฟนดิฉันนะคะ ดิฉันทำแฟนเลือกใครเขาไม่บอกนะคะ เขาบอกเขาไม่ยอมบอก ดิฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน อันนี้ก็มีนะคะเนี่ยมาสี่ปีที่แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ลงเลือกตั้งเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ เขามาลงอีกแหละอีกรอบนะคะ แก่ไปเยอะสี่ปีที่แล้ว ดิฉันก็ไปเลือกแต่ไม่ได้เลือกเขานะ แกแต่คนนี้เขาก็จะดูแลไอ้พวกเด็กพวกอะไรอะไรการศึกษาเด็กเด็กอะไรอย่างเงี้ยแหละจำได้นะคะ ดูจะมีนี่นะ ดิฉันก็มีคนที่จะเลือกแล้วนะหนึ่งคนก็ก็ไม่บอกนะคะว่าหมายเลขอะไร คือแต่อ่านแต่ละคนก็เขียนว่าจะทำอะไรกับเมืองนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อย หรือการศึกษาอะไรเงี้ย ดิฉันก็อยากให้เมืองสะอาดเรียบร้อยนะคะ แต่ดิฉันไม่บอกว่าตรงไหนนะคะ ชอบให้บ้านเมืองสะอาดเรียบร้อยถนนอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะเราก็เราก็ถือกระดาษนี้ไปเลือกตั้งด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็มีบัตรประชาชน บัตรประชาชนแทนพาสปอร์ตนะคะมันเป็นบัตรประชาชนแล้วกันนะคะดิฉันก็บัตรประชาชนอย่างนี้นะคะ อันนี้แทนพาสปอร์ตได้นะคะเนี่ยบัตรประชาชนฟินแลนด์ อันนี้ตำรวจนะคะ ไปทำที่สถานีตำรวจ แต่บัตรเออ บัตรไอประชาชนธรรมดาก็ไป ตามในเมืองนะคะแต่อันนี้ไปให้ตำรวจเซ็นเรียบร้อยแล้ว ใช้แทนบัตรประชาชนได้ดิฉัน ก็ถือไปอย่างนี้ แล้วเขาก็จะดูดูนะคะ ดูใน ว่าดูในอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะคะดิฉันก็อยู่เกือบยี่สิบปีแล้วนะปีหน้าก็ยี่สิบปีแล้วช่วงที่เอ่อ เปลี่ยนไอ้อะไรมารกามาเป็นยุโรปนะคะพวกที่ว่า เอ่ออิรักอพยพมานี่นะคะพวกอิรัก พวกประเทศอิรักที่มีสงครามกับ กับอเมริกานะคะตอนนั้นน่ะ ที่ว่าเขาเริ่มจะเปลี่ยนเป็นยุโรปแล้วก็ช่วยพวก อพยพอะไรเงี้ยนะ ช่วงนั้นก็ดิฉันก็อยู่คนไทยทั่ว ฟินแลนด์ก็ประมาณสองร้อยคนนะคะไม่เยอะนะคะ ประเทศเขายังไม่เปิดตอนนั้นนะคะ ยังไม่มีไอ้ ทำพาสปอร์ตที่เฮลซิงกิยังไม่มีอะไรเลยต้องทำที่ตำรวจสถานีตำรวจอย่างเดียวนะคะ แล้วเขาก็อันนั้นไปที่ประเทศไทยนะคะ แต่งานก็ต้องรอวีซ่าอยู่ประเทศไทยนะคะเป็นครึ่งเกือบครึ่งปีเออ ครึ่งปีนะคะ หกเจ็ดเดือนนะคะดิฉันนะสมัยก่อนนะคะ รอนานนะเดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะ อยู่ แต่ก่อนอยู่ก็ไม่ค่อย ประชาชนเยอะนะคะเดี๋ยวนี้คนไทยก็มาเยอะ เอาลูกเอาเต้ามาเรียนหนังสือก็เยอะนะคะ ดิฉันก็ จะไปเลือกตั้งพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เลือกตั้งก็เอาเอดิฉันก็เอา เอาไอ้อะไร ที่ ปากกาไปด้วยนะคะเพราะว่าปากกาเราไม่รู้ว่าใคร จับอะไร ล้างมือให้สะอาดอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ นี่จะไปเลือกตั้งนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะว่าสถานที่เลือกตั้งมันก็แบบง่ายๆนะคะในช็อป ปีนี้เขาปีเมื่อสี่ปีที่แล้วก็ ที่โรงเรียนนะคะอาจจะโควิดเขาไม่ให้ไปที่โรงเรียนนะข้างในนะคะแต่ตอนนี้ก็ ที่ช็อปซิตี้นะคะ ซิตี้มาร์เก็ตของโนเกียดิฉันเนี่ยไปตรงมีมีหลายหลายที่อยู่นะคะ แต่ก็จะไปตรงนั้นนะคะไป แวะไปซื้อกับข้าวด้วยอะไรด้วยเงี้ย ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังนะคะโควิดอินเดียระบาดที่ฟินแลนด์ เอ่อที่ห้าห้าเมนห้าเมนลิน่านะคะ คนประเทศฟินแลนด์ก็ตายไปแล้วหนึ่งพันหนึ่งพันนะคะ แล้วคนฟินแลนด์เขาก็ไม่ค่อยจะกลัวเนาะ ชอบแบบ เพราะว่าคนก็ตกงานเขาอาจจะไม่ค่อยจะอันนั้นดูแล สุขภาพเท่าไหร่นะคะ ที่ฮาเมนลิน่าเอ่ออินเดียโควิดก็ระบาด ระบาดแรงนะคะ หมอเขาก็ช่วยไม่ได้นะคะ ถ้า เจอโควิดเอ่ออินเดียก็เหมือนประเทศไทยนะคะ มันแรงนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณเอ่อพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีนะคะ